ต่ายชุติมาพูดแล้วหลังลงรูปติดแขนปริศนาชาวเน็ตโยงใส่หนุ่มคนดัง หลังคุณแม่ลูกหนึ่งต่ายชุติมาทำเอาชาวเน็ตฮือฮาด้วยการโพสต์ภาพเช็คอินปาร์ตี้ริมทะเลสวยๆแต่มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ร้องเอ๊ะเอ๊ะเพราะในภาพติดแขนปริศนาซึ่งชาวเน็ตคอมเมนต์โยงไปที่หนุ่มคนดังรายหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่ายออกมาพูดแล้วว่าหนุ่มปริศนาในอินสตาแกรมคือรุ่นน้องที่สนิทกันเท่านั้นไม่ใช่คนคุยและไม่ใช่ตัวหลอกอะไร ตอนนี้อยากโฟกัสแค่เรื่องลูกกับเรื่องงานยืนยันว่าตอนนี้โสดสนิทไม่มีคนพิเศษไม่มีคนคุยส่วนที่หลายคนโยงไปถึงนักแสดงหนุ่มคนดังเบนซ์ อัฐนินนั้นคุณแม่ลูกหนึ่งบอกชัดว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนที่เข้ามาจีบและคนในรูปก็ไม่ใช่เบนซ์ซึ่งก็มีการได้ไปคุยกับอีกฝ่ายแล้วเรื่องโดนโยงรูปแต่ก็ไม่ได้มีอะไรยอมรับว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนก็มีประเด็นและรู้สึกกลัวไปหมดเพราะแค่ไปกับเพื่อนหรือไปกับพี่ชายก็โดนโยงไปว่าเป็นแฟนใหม่แต่พยายามไม่สนใจกับข่าวซุบซิบแบบนี้พยายามคุยกับลูกสาวตลอดเวลามีข่าวออกมาเพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น